สวัสดีค่ะพบกับจิ๊บิ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้สองแม่ลูกข้าวกั่วอีกนะคะมาที่มาทําเมนูง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากมันบางคนก็ไม่เข้าใจก็บอกว่ายากทําผิดผิดถูกถูกมาเยอะทําไม่เข้าใจก็มันไม่ดูไม่ดีมันไม่สวยมันไม่ขึ้นเขาเรียกว่าแป้งข้าวหมากนะมีลูกแป้งแต่บางคนไม่เข้าท่ามันก็ไม่ขึ้นใส่สิบลูกยี่สิบลูกมันก็ไม่ออกนะมันก็กินไม่ได้ แต่ถ้าคนที่ว่าทําเป็นนะคะเออหนึ่งกิโลข้าวเหนียวตอ่อลูกแป้งหนึ่งลูกแค่นั่นเองจะออกมาไหน<า>ขอเดี๋ยวขอดูก่อนอะไรคือแป้งข้าวมาเนี่ยแป้งข้าวมาแป้งข้าวมานี่คือเราเอาเราเอาเข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่นึ่งนะให้สุกนะแล้วก็มันต้องมาล้างยางเอาให้หมดแล้วก็มาคลุกกับลูกแป้งเขาเรียกลูกแป้งลูกแป้งส่วนผสมมันมีอะไรที่คนโบราณนี่ก็ทํามาเนี่ยเราก็ผสมสูตรที่ไม่เป็นเราก็ซื้อมานะลูกแป้งเนี่ยนะแต่ว่าผสมสูตรข้าวเหนียวเป็น ลูกแป้งนี้บนภาพอยู่เชียงในโบราณโบราณที่เ็ามาทําเหล้าทํากับพวกเหล้าอะไรพวกนี้โผมนี่ต้องซื้อมาจากนครนะคะเป็นเชื้อเหล้าเหรอเออเป็นเชื้อเป็นลูกแป้งลูกข้าวหมากเนี่ยซื้อมาจากนครอันนี้คือที่สําเร็จแล้วใช่ไหมอันนี้สําเร็จแล้วใส่คืนเดียวใส่เมื่อวานนี่คืนเดียวออกน้ามันจะเป็นยังไงแม่มันเป็นของหวานมันเป็นของที่เขากินเล่นคนโบราณเขาชอบกินกินอร่อยมากเนี่ยแป้งข้าวหมากมึงจะเไปิด้ดูนี่น่ากิน มันหอมเนี่ยหอมเหมือนกับเราหมักเหล้าหอมเอนกออลเลยเนี่ยคนโบราณก็กินก็บอกว่าคนที่ว่าผู้หญิงเรานะใกล้ดูดูจะหมดนะใกล้ประจำเดือนจะหมดนะให้กินไอ้นี่ไว้จะดีไปช่วยอะไรรักษาเส้นเลือดอะไรของเราใกล้ใกล้ดูดูจะหมดอะ่ะสาวๆคนนี้ยังไม่กินไอ้นี้กินแป้งข้าวหมากกันคนโบราณน,นี่น้ําออกมาเองนะคะลมหมักข้าวเหนียวไว้เนี่ยน้ำออกมาอย่างนี้เองเลยคืนเดียวค่ะกินได้เลย ถ้าคนทาไม่ถูกท่าใส่สักสิบลูกยี่สิบลูกหลายคืนมันก็ไม่ออกน้าอ่ะมันไม่เป็นอย่างนี้นี่คือเนี้วอร่อยหอมหวานเนี่ยรสชาติอร่อยมากไอ้สุกแล้วนี้กินได้แล้วทาเมื่อวานแต่วันนี้จิเป็กจะมาทําให้ดูขั้นตอนแรกก็เอาเข้าวเหนียวแช่ไว้เมื่อคืนประมาณหกชั่วโมงใส่ข้าวเหนียวแป้งข้าวหมากแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาล้งางข้าวเหนียวให้สะอาดนะแล้วคนนึ่งข้าวเหนียวก่อนแช่ข้าวเหนียวไว้หนึ่งคืนแล้วประมาณ หกเจ็ดชั่วโมงประมาณเจ็ดชั่วโมงแล้วเมื่อคืนสี่ทุ่มนะแล้วก็เสร็จแล้วล้างก็เหนียวให้สะอาดแล้วก็เอามานึ่งนึ่งประมาณยี่สิบนาทีนะคะนึ่งข้าเหนียวยี่สิบนาที เหนียวเข้ามาเดี๋ยวนึ่งไว้ก่อนนะคะตอเนี้วใสว่ใส่สว่วนนะนึ่งไม้20นาทีเดี๋ยวพบกันจแจ๊เดีวต้องล้างให้สะอาดนะแต่ลูกเคยเห็นมีขายในใเซเว่นได้ไหมต่เว่นก็มีขายสมมติว่าข้าวเหนียวนี่นะ สำคัญมากต้องล้างให้จนสะอาดไอ้เน,นี้ยก้าสกปรกมันจะแดงหมดมันจะ <า S 1> เ,นเริ่มต้นล้างข้าวเหนียวก่อนล้างข้าวเหนียวอ่อนอประมาณหกชั่วโมงสูงสุดก็เจ็ดนะเอาไปนึ่งล้างด้วยน้ําอะไรล้างด้วยน้ําธรรม,มดาน้ำก๊อกน้ำก๊อกก็ได้นะล้างให้สะอาดแล้วก็เตไปนึ่งประมาณยี่สิบนาทีนี่ข้าวเหนียวสุกแล้วนะคะข้าวเหนียวสุกขันตอนแรกเลยดูว่าจิ้เพกจะทายังไงดูข <way> ้าวเหนียวสุกแล้วข้าวเหนียวสุกแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกีข้าวเหนียวสุกนะนี่ต้องใช้น้ำโพลิต อย่าเอาน้ำปลานะไว้ดยดีเทลงไปในข้าวเหนียวที่สุกนะรานมุ่งกันตน้นหลายขันตอนมากไอ้เนี้ยอันเนี้ย,นนยใช่ว่าปุ๊ปบปั๊บปุบ๊บปั๊บทำนะทำเสร็จแล้วถ้าไม่เข้าท่านะมันก็จะเหลืองหมดพะหรือหมดทั้งหม้อทั้งถ้วยอย่างนี้ใส่เข้าไปแล้วถ้ามันไม่เข้าท่ามันสกปรกผิดสูตรนะใส่เข้าไปมันจะแดงออกหมดแล้วกินไม่ได้อันนี้คืนเดียว นี่จิเป๊กใสเมื่อวานะมาคืนคืน,คน,นวันนี้ออกน้ํากินอร่อยมากเลยระชาิกำลังพอดีเครื่องปรุงมันก็ไม่ใช่มีอะไรมากนะลองล้างข้าวเหนียวขวดอื่นนี่ข้าวเหนียวเนี่นี่สรดสุกแล้วนะสุกแล้วนะคะเนี่ยจิเพ็กยังต้องมาล้างอีกอย่าอย่าขยำม,มันนะอย่าขยำเดี๋ยวข้าวเหนียวมันแตกก็ไลยสาวๆขึ้นมา ล้างน,น้ำเอาว่าเขาเขาเรียกว่าล้างน้ายางขขาเหนียวไม้ออกเพราะมันหลายขั้นตอนละเอียดระโอมากจะเป็นขนมก็มไม่ใช่ขนมนะเขาเรียกอะไระเป็นของกินเล่นๆเนี่ยเป็นของกินเล่นสมัไมโบราณคนโบราณเขาชอบกินแช่ตู้เย็นนี่ยิ่งอร่อยตามซูเวนตามไอ้์แฝเรมอรี่หมากอะไรเนี่ยเขาขายเขาแช่อยู่ในตู้เย็ยน เป็นอเป็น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 ของกินเล่นเก่าแก่เราโบราณเนี่ยพอน้ำเมื่อออกไปหมดแล้วนะดูนะคะทีนี้เราต้องล้าง ทีมันละเอียดระออม,มากนะสีซสัวไม่ได้เลยเนี่ยมันจะไม่ออกน้ํามันจะเหลืองหมดที่แมเคยใส่แล้วนะคะใส่ที่ว่าโดยที่วันใส่ที่หมายถึงเคยเอาลูกแป้งมาใส่ข้าวเหนียวเนี่ยมาหมักเคยทำเลยเคยหมักเคยหมักเกนี่ยยอมรับสรารภาพว่าเคยหมักพอน,นึ่งข้าวเหนียวมาสุกปุ๊บใช้น้ําราดบนข้าวเหนียวทีเดียวไม่มาล้างอย่างนี้แล้วก็มาเทใส่ใส่กระมัง ไปซื้อลูกลูกแป้งขามังนี่ไปจากนาครน,นะคะกับเพื่อนเพื่อนก็เหมือนกันเขาบอกว่าใส่ฟังโหล้วยังไม่ยังไม่ออกน้าใส่ยังไงไม่ถึงลูกแป้งหรือเปล่าเราก็เหมือนกันเราบอกเราใส่เข้าไปแล้วยังไม่ออกน้ําซื้อมาสามโหใส่มาตั้งสามโหข้าวเหนียวแค่สองโลใส่ยังไงมันไม่ออกน้ำกันกี่บาทแล้วแม่ก็ขายโหยี่สิบต่อได้สามโหห้าสิบไปซื้อจากที่วัดพระาธาตุที่นครแต่ว่าถ้าเราไม่ไปนครน,นะคะเคยไปเจอที่สมมติว่าวัดฉลอง ที่คนคนนครมาขายพวกยาจุ่ยาเส้นนะเขาจะวางขายอยู่เคยเจอเคยเจอเคยเจอคนนครนี่เขามาขายในงานอ่ะเขาเรียกแป้งข้าวหมากนี่เขาเรียกแป้งข้าวหมากแต่บางคนว่าเดี๋ยวนี้สั่งทางเน็ตก็มีนะสั่งทางเน็ตก็ได้ที่เมื่อก่อนอาม่าบอกว่าเขาเอามาคลุกข้าวให้แมวหมากินที่ว่าให้หมาแมวไม่ท้องคนโบราณริงกระบอกเลยนะใช่ไหมเขาบอกวอาเอาแป้งนี้ใช่ไหมแม่แต่แต่เคยมาใส่อนั่นอ่ะ เคยมาใส่ก็จาเ้ากุ้งเจ้าปลาปลาเปรี้ยวนึกออกไหมที่เราเอาแป้งข้ามัเนี่ยมาคลุกกับข้าวไว้คลุกกับข้าวข้าวเย็นเนี่ยก็แล้วใส่เกลือนิดนึงแล้วเอาปลาเราไปคุกไว้หมักเอาไว้มันปลาเป็นปลาเปรี้ยวอะไรเนี้ยอ๋ออันนี้ใช้อันนี้อ๋อใช่เราทำเนี้ยเราเห็นแม่ก็ทำเราโอ้ทำตามบ้างลองดูกุ้งอะไรทําทำเลยใส่ให้มันเปรี้ยวออกเปรี้ยวนะให้มันออกมาให้เข้ามา นะเี็กแปลงขําหมาเนี่ยเด็กโบราณเด็กสไมัยนี้ไม่ใครรู้จักแล้วนะแต่คนคนโบราณนะคนท่านคนแก่พอเราใกล้อะไรเขาบอกว่าอายุใกล้ใกล้เมนจะหมดนะนะให้กินไว้ดีจะไปชักร้างอะไรเออในตัวของเราเนี่ยอยให้สะอาดสะอ้านเดี๋ยวเผื่อเมนจะหมดมันก็ล้างด้วยซื้อมากินชอบกินวัเด็กเราชอบมากซื้อไหมแม่กินเอาไปทีนี้เรากินมั่งกินนาที่ชอบติดใจ ข้าวตู้เย็นไว้นะสักพักหนึ่งโอ้โหอร่อยนี่จิเพ็กทำเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเราก็ใส่ไว้คืนคืนรอนหัวค่ำแล้วส่งคืนพอรุ่งเช้าโอ้โหน้ำออกแค่ชาแล้วนี่เนี่ยแต่เดี๋ยวก็เก็บถ้าเรายังไม่กินนะเราก็เก็บข้าวตู้เย็นเลยเนี่ยแต่ว่าตอนที่หมักตอนที่ใส่นี่นะอย่าข้าวตู้เย็นก่อนตั้งอุณหภูมิปกติก่อนนะจะเปรี้ยวจะออกมาเองทายใส่เสร็จใหม่ๆอย่าเพิ่งข้าวตู้เย็นให้ดูมีอาการนะมีน้ำออกอย่างนี้แล้วกินอร่อยแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นได้ ถ้าเขาใส่ตู้เย็นตั้งแต่น้ำไม่ออกนี่เสียเลยไม่ได้ถ้าหอกับใบตองอร่อยกว่าไหมหอไับใบตองก็ได้ไเดี๋ยว,น,วยนี<ด>้สมัยนี้ยุคนี้ก็ไม่หอ,อกันแล้วงงน้ำมันจะเวียนเปื่อนเลอะเทอะมนไหลไม่ออกมาะเนอะอก็ไม่หอกันแล้วสมัยนี้พยายามให้มันน้ำมันแห้งข้าวเหนียวครึ่งกิโลลูกแป้งนี่ครึ่งถ้าถ้าลูกอยางเนี้ข้าวเหนียวต่อหนึ่งกิโลไม่ใช่เปลืองนิดเดียวอันนี้เราคิดว่าเอาสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแล้วนี่ไหนขอดูอ่าครึ่งครึ่งลูกนะครึ่งลูกเออได้ได้ประมาณครึ่งลูกเนี่ยไหนแกะในกลางใ,ให้ดูคนระึ่งลูกนะครึ่งข,ของลูกแป้งเนี่ยคร <Okay. S 2> ึ่นงนึงพอข้าวเหนียวครึ่งกิโลแล้วก็ได้ถุงแล้วก็บดง่ายๆนะใส่สากกเบือบดบดโต๊ะแตกเลย nước khay miến, nước giang, có bảo là nước giang nhiều miến. Thì nè, cho thêm nè. ไอ้มันทวดทั่วนิดเดียวนี่ไม่ต้องเยอะแต่ไม่ก่อนรู้รู้เท่าไม่ถึงการโ h นึงหมดแล้วสองกิโลยังไม่มันไม่ขึ้นใส่เข้าไปอีกทีนี้มันเหลืองหมดทั้งหม้อเลยเนี่ยวิธีทำเร้ดีว่าจะได้เข้าที่เข้าทางนี่ยากมืันการในเนี้ยง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากไม่มีใครจะบอกสูตรให้เราเลยลองผิดลองถูกมาเยอะถามใครๆก็ไม่บอกนะปั้มยันทำยันได้เนี่ย การทําของนี่ไม่ต้องกลัวเสียของอามาไว้ถ้าเราอยากจะทําอะไรต้องทําให้ได้ลองผิดลงถูกเราต้องลองถ้าเสียก็เอาไปไหนถังขยะสิดูปาติก๊กใส่ถังขยะเที่สาบานเก็บไปเสีอ <c oughs> ยากได้ไปให้เขากินขายหน้าเขา <c oughs> ถ้าเราลองผิดขึ้นมานึ่งอะไรขนมกันนะของจิ๊บเพกผิดแนวบางทีผิดก็เงียบซะยอยา่าเงียบเสียดูคนเดียวเทไปเะีแล <c oughs> ้วก็ทาไหมมาตั้งต้นสูนไหมไหมเออได้ที่แล้วทีเนี้ยลงคลิปเลย ที่เราใส่น้ําตาลนะผมทีเพลงนี้นะสารภาพนะมีหลายคลิปที่ทําแล้วไม่ไม่เวิร์กทิ้งต้องลบทิ้งหมดเลยพอลูกถามว่าเป็นไงไหมไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเททิ้งนึ่งกันมาแล้วไม่ได้เรื่องไม่เคยเอามาลงเลยนะอันไหมาแล้วไม่ได้เรื่องต้องทิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งต้นใหม่ตั้งต้นใหม่เออตั้งต้นใหม่เอาจนสาเร็จ่ะต้องลองเดี่ยนะใส่น้ําตาลนะคะน้าตาลต้องใช้น้าตาลขาวโตเป๊ะนะคะนมจะสวยน้ำตาลทรายขาวนะโอ้มนจะขาวจ้ววเท่าไหร่ เนี่ยนับหนึ่งช้อนนะนับเป็นช้อนก็ได้อะสองช้อนมีแป้งครึ่งโลข้าวเหนียวครึ่งโลประมาณสามช้อนสามช้อนบอกกวดสามช้อนสักสี่ช้อนหนึ่งนะหวานครับหวานจังเลยนีคืนเดียวพรุ่งนี้เรากินได้แล้วเนี่ยถ้าไม่เชื่อทดลองทํานะคะทําได้นี่จิเป็กบอกหมดเลยนะบอกหมดเปลือกเลยเพราะตัวเองก็ทามาผิดมามากแล้วทีนี้ได้ที่แล้วเท่านี้เจ๋งนะทีเนี้ยก็บอกให้ชาวบ้านรู้ทั่วโลกเลย พราทำมาแล้วผิดพลาดมาแล้วก็แล้วไปซื้อไปซื้อไอ้ลูกแป้งมาจากนครผิดแล้วผิดอีกทิ้งไปทีนี้ได้ที่แล้วเดี๋ยวนี้โอเคแล้วโอโอเคแล้วเราต้องเปิดเผยให้คนทั่วโลกรู้แล้วย่ยม้วตอนนี้แน่นอนแน่นอนไม่ผิดแล้วทีนี้เราจะกินกันเป็นหรือเปล่าเนาะเป็นเป็นเด็กเด็กบางคนยังหงนะก็อาม่าก็กินมานะเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาเองเขาจะเห็นอาม่าเขาแม่ก็กินมา อ่เขาเรียกแป้งเข้ามากแป้งข้ามากแป้งต่อแป้งราวมากแป้งราวมากเออคนโบราณเรียกแป้งราวมากไม่ใช่แป้งเข้ามากหรือแป้งราวมากคนแต่เละตอนนี้คนบอกเออแป้งเข้ามากแป้งเข้ามากคนแต่แรกแม่หรืว่าแป้งราวมากเขาเรียกแป้งราวมากนะเนี่ยอ่าอันนี้กินได้แล้วเดี๋ยวเราจะทําที่ใหม่ๆให้ดูอย่าจะพิษตาก่อนอย่าพุ่งไปไหนนะคะถูกกล้องจิ๊เพ็ตไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยเนี่ยสมัยก่อเราต้องโห่ใบตองอะ่ะใบตองดำนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่โห่ะพอมาตั้ง่าสักคืนน้าเต็มบ้านเต็มช่องน้ำนงนํำจะไหลลดละกันออกมาย่งสมัยนี้มันมีมันมีถ้วยตักติดอย่างเงี้ยสุดยอดเลยสบายสบายอีซี่อีซี่เนี่ยถ้วยเนี่ยเนีย่ยดูนะคะตักหยอดเลยดูช่องจิเป็กนี่ห้ามกระพริบตานะะพริบตาหะะ้ามข้ามด้วยนะ อย่าข้ามนะคะข้ามสกิปโฆษณาเออต้องดูให้โฆษณาไปหมดนะคะช่วยกันนะคะรับจีเพกจริงจะได้อยู่ได้นานๆนะคะอ่าช่วยกันหน่อยนะดูโฆษณาไปด้วยห้ามข้ามห้ามกดข้ามดูไปห้ามกระพริบตาห้ามกระพริบตาอย่ากดข้ามข้ามแล้วพ้นสูตรเด็ดๆไปก็เสียใจเลยนะคะอ่าอยากจะให้เด็กรุ่นหลังรุ่นน้องอะไรก็เปกันให้หมด ตักไม่ต้องไม่ต้องกลัววไปเยอะนะให้ปูนปูนเหมือน้เนี่หมอรุงเช้าอืมเขาหดตัวเลานิ่มกันเราตักให้เต็มเต็มเลยเดี๋ยวยกอีกทีใช่ไหมแม่เดี๋ยวเขายุบอีกอยากขี้เหนียวักของกินของขายนะ่ะขี้เหนียวไม่ได้เอาไว้เต็มที่นี่นมองจีนกันบางทีหยิบจานนึงหยิบขึ้นหยิบรองยาเลยใส่ลงไปแล้วก็ใส่ให้เข้าไปเลยเด็๋ยไปเอาขึ้นเอาลงเกียร์ที่หนึ่งร้านไหน นับเส้นขายยิ่ไม่ชอบอย่าไม่เข้าไปกินเด็ดขาดหรือขนมจีนน,นับเส้นขายจิบจิบไปบอกอย่าไปกินเพราะมันมันนับเส้นขายอยู่จิบไปเป็นคนที่ว่าใจใจใจมันใจมันคือว,ว่าเราทําอะไรเราต้องให้กินให้เยอะๆอันดามยาขี้เหนียวอะไรแบบนี้หยิบแล้วหยิบเลยนะหยิบแล้วหยิบเลยหดึงเข้าดึงออกมันนับเส้นอยู่ลำคานนะคาน,คานเห็น <c oughs> แล้วมันป <c oughs> วดหวัว ไม่อยากไปกินมันเลยเลูกก็ไม่ชอบเห <Okay. S 1> มือนกันชมากเลยิเป็กทำนี่ชิเพ็กชอบกินด้วยนะอันนี้นะชอบเห็นเจอที่ไหนก็ ก็ไปซื้อก่อนเนี่สองหม้อถังตัวอซ์สามตั้ไไปซื้อชอบไปซื้อเราเตาติดตั้งอย่เด็กๆอะไปซื้อให้แม่กินให้แม่กินประจาแม่ชอบช่เย็นยิ่งอร่อยแม่เห็นไหมน่ารวยน่ากินทำเวลานี้มันน่ากินเนี่ยทีนี้จะไม่จะปิดฝาแล้วนะคะปิดไว้เนี่ยพรุ่งนี้ เราได้ที่อันนี้ปิดแม่ก,ก่อนนี่สะดวกดีน่ไอ,อเดี๋ยวนี้แก้แบบนี้นะอนดำโขงขายสะดวกมากแต่ไม่กเราต้องนั่งโห h อไว้ดีนะอย่าให้แตกนะจะแตกพวกนี้เช้าน้ําเต็มบ้านไหลเต็มไปหมดมาโหอไปขายฮะใช่ไหมคนก็โหอเก็บของง่ายคนซื้อพาไปไหนก็ได้ข้องแค่มันจะไม่หก ใส่ถ้วยปะติกแบบนี้โอ้ยงี้ติดโลโก้ขายเลยดีกว่าไมแม่เนี่ยทำขายได้เนี่ยยังว่างใส่ลุ่มใส่ขายดีกว่าหน,น,นุ่มไม่ส่งนะดีไหมฮะติดโลโก้ขายได้ไหมเนี่ยออน,นี่หนุ่มดีกว่าเดี๋ยวไปออกแบบก่อนอ๋อนี่หนุ่มขายดีกว่าสิบสองบาทก็ขายได้แล้วถ้วยหนึ่งเอาแค่สิบสองด้กันทำอย่างปาน,นี่สะอาดตุด YouTuber, ่นจีเพ็กยูทูบเบอร์เขียนไว้ด้วย สิบสองบาทเขาซือ้ออยู่แล้วเนี่เราให้เต็มที่เนียถึงอันนี้อันนี้อันนี้ของเมื่อวานของเมื่อวานนี่ใช้ได้แล้วเดี๋ยวจิ๊บเพิจะทําการชิมให้ดูข้าวเหนียวครึ่งกิโลได้กี่กระปุกแม่สองสี่หกแปดสิบกระปุกสิบกระปุกนะสิบกระปุกนี่หมายความว่าเราปุกใหญ่แล้วนะใส่เยอะพรุ่งนี้เขาจะหดตัวไปนิดระอวานนี้เราใส่อันถุงสูงเนี่ยของที่มันเหลืออยู่นี่มันอันใหม่ๆมาเอาเดี๋ยวจิ๊บเพ็่จะทําการชิมให้ดูของเมื่อวานเนี่ยอร่อยมาก หอมลุมหอมไหมลุมหอมนะเนี่ยน้ำเยอะแล้วนี่อืมคืเนเดียวอะแต่ถ้าใส่ข้าวเหนียวสด,สด,สดข้าวเหนียวที่วันนึ่งสุกใหม่ๆนะสามคืนทีคือมันก็ไม่ออกน้ำเพราะว่าจิเพ็กรมาแล้วใส่แล้วไม่มีน้ำเลยยังไงเขาบอกว่าไม่ถึงแป้งไม่ถึงแป้งเพื่อนเขาหันหน้ามาหากันไปซื้อความกันเขาบอกเขาก็ไม่ถึงลูกแป้งใส่แล้ว ของเรายังเหลืออีกห่อไปเทใส่เทใส่ปออีกแดงไปหมดที่หลังเคล็ดลับก็คือต้องล้างข้าวเหนียวที่สุกอีกครั้งนึ่งข้าวเหนียวแดงเหลืองไปหมดกินไม่ได้เลยใช่ไหมแม่เคล็ดลับเคล็ดลับคือต้องล้างข้าวเหนียวที่สุกอีกครั้งหนึ่งแล้วข้าวเหนียวนี่อย่านึ่งอะไรจะละนะนึ่งอห้พอดีประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีนะแล้วแช่ประมาณสักหกชั่วโมงพอแช่มาเกินเก้าสามทุ่มได้นี่มันนึ่งนี่อร่อยมากเนี่ยอร่อยจริงๆอืม มันจะเป็นรสชาติแบบไหนแม่หมไวานหวานนะหวานหวานหอมหอมเอ็นกอหอมอมหวานอมหวานไม่ได้เปรี้ยวนะแต่มันเปรี้ยวจี๊ดล้วค่ะเดงว่ามันมันหมดอายุแล้วทำากินไม่อลอย้วนี่กําลังดีกําลังกินคืนเดียวกาลังกินหอมหวานหอมเอ็นกอน <c oughs> อร่อยมากมันออกเอ็นกออันนี้ด้แต, <c oughs> แต่ไม่ถึงกับเสียกว่านะอร่อยจริง เราชอบกินมากเลยน้อข้กวหน้เข้าหมานี่ <c oughs> อร่อยอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่เด็กรุ่นใหม่ก็ตามนะที่ติดตามคลิปจิฟเฟกแล้วอย่าลืมมาไปทําตามนะคะ <c oughs> ง่ายมากตอนนี้บอกเคล็ดลับอะไรออกมาหมดแล้วนับดองไปลองทำท่านจะไม่เสียเด็ดค่ะชิฟเฟกที่ก่อนรู้ไม่จริงทําแล้วทําอีกเสียก็เทเสียก็เทเดี๋ยวนี้ได้สูตรมาแน่นอนโอเคแล้ว รับรองไปทําตามๆบ้างนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันเชร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ชิพกีนนะคะเดี๋ยวจะเอาอาหารเมนูแปลกๆโบราณมาฝากอีกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยวจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะลืมบอกถ้าอันนี้ถ้าว่าเย็นเปรี้ยวจัดแล้วมาทําเชื้อเอามาหมักเชื้อไอเราจะทาไอเราจะทําเองอาปงเอาแป้งขมานี้มาหมักเชื้อแป้งไว้ให้มันขึ้นแล้วก็เวลาลายแป้งทอดอาปง กลิ่นมันจะหอมเดี๋ยวต้องทําให้ข้าวเหนียวละเอียดแลอวนะกองอาน้ํามันมาหมักเชื้อแป้งเดี๋ยวจะอร่อยทำาทำ,ทำออกมาทําสูตรทาเชื้ออาโปง้ปโปงหอมเดีาทอดอาโป้งี่จะหอมสมักกับยีดหมักกับฟองปูธรรมดสสญญากินได้มันก็ขึ้นแต่มันไม่หอมสู้ที่เราหมักกับอีก้าหมากเนี้ยนะมันจะมีกลิ่นหอมมาเลยอร่อยมากจะได้ดูไหมอาปโปง้งอาโป้งเดี๋ยวจะเอาเนี้ยเนี้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นที่เต็มที่เราจะหมักสูตรเชื้ออาโป้งให้ดูอีกที สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ